บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ดีใจถูกรางวัลที่หนึ่ง จ่อแถลงรายละเอียดทั้งหมด ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดลั่นบ้านเหมือนถูกล็อตเตอรี่เองเลยค่ะ หลังจากที่นักแสดงจากวิกหมอชิต บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์ภาพประกาศข่าวดี ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐี หลังถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมเขียนแคปชั่นว่า จะช็อกกลางงานอีเวนต์ เฮ้ย ตบหน้าตัวเอง ฝันไปหรือเปล่ากฤตฤทธิ์ ท่ามกลางความยินดีของชาวเน็ตและเพื่อนในวงการบันเทิง ซึ่งล่าสุดต่อมาหนุ่มบิ๊กเอ็มได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงว่าตนไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสี่ใบ แต่ถูกแค่ใบเดียว รวมแค่ หก ล้านบาท ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเจ้าตัวจะแถลงข่าวที่งานคอนเสิร์ตเท่านั้น